สนับสนุนโดย ดังกิ้นโดนัท
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ไม่หิวจริงเหรอ
จริงเหรอและตอนนี้นะครับผมเรายังอยู่กันที่ดันกินโดนัทสาขาเดอะมอลล์ท่าพระ
วันนี้นะคะเราก็จะมาหาคนที่มีความสามารถในการกิน
ครับ เขาบอกกันว่าคนที่เนี่ยกินเก่งมากๆเลยมิล่างั้น่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคนนี้จะกินเก่งจริงหรือเปล่าโอ
ใช ไป
เคครับไปเลย
ลุย เริ่มไหนดีอ่ะ
มีไหมตัวนี้ไหมโอ
ไปสวัสดีค่ะ
เคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะมาท้าพี่ๆเล่นเกมกันค่ะ
ครับ แข่งกินโดนัท
เร็วกล้าไหมคะ
กล้าที่จะเล่นไหมกล้าครับโอเค
ถ้ากล้าเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ
ครับผม
กติกาเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันแข่งกันทาน แต่ก่อนจะแข่งทั้งสองคนจะต้องเป่ายิงฉุบเลือกตัวช่วย ใครทานหมดก่อนจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศในรอบสุดท้าย ส่วนใครที่ทานเสร็จก่อนรับของรางวัลไปเลยค่ะ
และในรอบแรกนี้นะครับผมจะได้ทาน New DD Popping Tea ครับ
ใช่แล้วค่ะ ชารูปแบบใหม่กับป๊อประเบิดในปากค่ะ ซึ่งเราสามารถ mix and match ได้ทั้งชานมและชาผลไม้ค่ะ และพี่ทั้งสองคนนะคะจะได้ทานชาเขียวกระเจี๊ยบกับสตรอเบอรี่ป๊อปแล้วก็ชาเขียวเก๊กฮวยกับลิ้นจี่ป๊อปค่ะเอายิงชุบ
ครับ ครับ พี่แบงค์จะเลือกใครครับโอเค
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มครับ
ดูเลยค่ะ เราต้อง
อันนี้คือไปครึ่งแก้วแล้วนะครับผม
พี่เขาสายโหด เหลือแต่เม็ดป๊อปใสๆเลย
ใช่ครับ
หาไม่เจอครับ
โอ้โห หมดแล้วยัง
หมดยังครับ
ทั้งหมดก็ไม่มีแล้ว มีแต่นั้นโอ้โหอยู่ไหนมันซ่อน
ครับแล้วสำหรับรอบนี้นะครับผู้ชนะก็คือพี่มนต์ครับผม
เย้ ค่ะและนี่ก็คือรอบที่2นะคะเป็นการแข่งขันระหว่างพี่ฝนกับพี่อันค่ะพี่อันนะคะจะได้ทานโดนัทข้าวไรซ์เบอร์รี่รสเบอร์รี่บีทค่ะส่วนพี่ฝนนะคะจะได้ทานโดนัทข้าวไรซ์เบอร์รี่รสช็อกโกบีทค่ะต่อยิงชุบ
ครับผม โอเค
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 เริ่มเลยค่ะ แบ่งให้โซ่ได้ครึ่งหนึ่งเลย
ทำไมแบ่งหน้าเกลียดเงี้ย
<laughs> นี่อันนี้เร็ว
ไม่ถ้าเกิดกลืนหมดอะกินได้
กินเลย3 วินะ 1
จะทานไม่ได้
<laughs> หมดแล้วค่ะ และนี่ก็คือรอบชิงชนะเลิศระหว่าง
ครับ พี่มนต์กับพี่ฝนครับ
ค่ะและรอบนี้นะคะ พี่ฝนจะได้ทานชานมดับเบิลโกโก้กับเบอร์รี่ป๊อปค่ะ
ครับ
ส่วนพี่มนต์นะคะ จะได้ทานชานม white malt กับเบอร์รี่ป๊อปค่ะเอาเลยค่ะ เป่ายิงชุบ
อ่ะเลือกใครครับ
พี่ผู้หญิงแล้วกัน
โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
เลือกมิล่านะครับ พร้อมนะพร้อมไหมพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมนะโอเค
ถ้าพร้อมแล้วก็เอ้ย
ถ้าพร้อมนะพร้อมโอเค
เริ่มเลยค่ะ เออเริ่มเริ่มเลย เป็นไงรสชาติตัวเบอร์รี่ป๊อปเป็นยังไงบ้างคะ
เปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้คือเสมอกันนะครับเอาอย่างนี้ก็แพ้ดิ
เอาทำไมอ่ะ
ก็ตัวช่วยเป็นมิล่าไง
พี่ฝนหมดแล้วมั้งดูแต่น้ำ
ครับขอดูนะครับหมดแล้วครับ
และผู้ชนะในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็คือพี่ฝนค่ะ
ครับผมเย
และผู้ชนะจะได้ทุนการศึกษาจำนวน
้
1,000 บาทค่ะ บัตรสมาชิกดีดีการและตุ๊กตาหมีดีดีแบร์จากดังกินโดนัทค่ะ
ส่วนผู้แพ้นะครับได้รับตุ๊กตาหมีดีดีแบร์ gift voucher และบัตรสมาชิกดีดีการ์ดครับครับเห็นพวกเราอร่อยอร่อยกันขนาดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถมาอร่อยอร่อยแบบพวกเราได้
เพียงแค่เพื่อนๆ ไปร่วมสนุกกับทาง Facebook Fanpage Dunkin' Donut ไทยหลังจบรายการ ก็ได้รับไปเลยค่ะ ส่วนลดกว่า 50%
รีบๆกันหน่อยนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Dunkin' Donuts ไทยด้วยครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้ว
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาดูตรูเดอฟองเอ้ยตรูเดอคัพเค้กกันต่อกำลังเข้าสู่ด่านที่ 4 กันแล้วครับทั้งหมดนั้นแหมมีคนซ้อนมาครับการแข่งขันใน stage แรกใกล้จะสิ้นสุดแล้วอุ๊ยมีอะไรห้อยๆกันอยู่เนี่ย เห็นอยู่แวบๆเอาละครับ มากันหมดแล้วครับตอนนี้ด่านที่ 4 มีโดนัทแขวนอยู่พวกเขาจะทำอย่างไร และนี่คือด่านเติมพลังครับผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องปั่นจักรยานมาถึงที่และให้ผู้โดยสารที่ซ้อนมากินโดนัทที่แขวนอยู่ จะบ้าเหรอ <laughs> แม่ เอาขอแค่งับงับแล้วกันใครสามารถกินได้ก็เข้าสู่เส้นชัย มาแล้วครับมาแล้วครับคู่แรกครับ เลือกครับเลือกโอ้โห
กัดครับ
นี่ครับโอ้โหทางด้านนี้ง่ายได้แล้วกันโอ้โหนอกจากกัดแล้วยังสะบัดครับสะบัดเหมือนอะไรกินเหยื่อก็ไม่รู้ครับโอ้ยไป ส่วนด้านนี้ครับสาวน้อยตัวบอบบางโอ้โหก็ยากหน่อยครับเอ้า กัดไม่ได้พร้อมๆกันเลยครับไปพร้อมกันเลยทีเดียวใครจะถึงจุดหมายก่อนกันล่ะเนี่ย จุดหมายอยู่ข้างหน้าครับ เส้นชัยอยู่ตรงนี้โอ้โหสาวตัวเบาได้เปรียบสิครับเนี่ย เอมิครับเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยพลาสเตอร์ครับส่วนทางด้านนี้ครับโอ้สาวน้อยครับติดเหล็กดัดนิดหน่อยโอ้ยดึงมาได้ทั้งชิ้นเลยเอาไปเลยไปเลยพ่อคุณ แม่ ตามมาเป็นที่3เลยครับสุดยอดจริงๆอ่ะ โซ่เข้าไปแล้วมาดูทางด้านนี้กันว่าครับตาลมาถึงแล้วครับ
อันนี้เลย
โอ้โหสูงจริงๆพ่อคุณ
โอเค
นี่แค่ยืน ขย่งไม่ต้องขย่งเลยทีเดียวครับจูนไม่มีคนซ้อนครับต้องกินเองครับจะให้หมีมันกินมันก็ไม่ยอมกินครับ
กัดแล้ว
อ้าวได้ครับถือว่าได้ครับ ตามเข้ามาเป็นอันดับที่4ครับสำหรับตาลจูนเข้ามาเป็นอันดับที่5ส่วนเอนจอยครับได้สาวใส่กระโปรงซ้อนมาครับกินโดนัทคุณจะลำบากแน่เลย
ปั๊บปั๊บปั๊บกัดเหรอคะขึ้นไปจักรยานเลยค่ะแล้วก็ครอบหนู
รวมถึงคู่นี้ด้วยครับบิลล่าครับ โอ้โห มันไม่ถึงนะครับปะโต้ โน้มเสาก็แล้ว ไม่ถึงก็เอากระโดดงับก็อีก โอ้โห
เดี๋ยวข้างหน้าได้ไหมอ่ะมันมีอันยาวกว่านี้ไหมอ่ะ
ด้านนี้ครับด้านนี้เอาเล็มเล็มเล็มกรรมการได้ไหมครับเอาเล็มถือว่าผ่านครับ ใส่กระโปรงก็ปีนป่ายลำบากหน่อยนะครับแต่ก็ไปได้ส่วนทางด้านนี้ครับ งับงับงับโอ้โหกินได้แล้ว เอนจอยเข้ามาเป็นอันดับที่6ครับและแน่นอนมิล่าเข้ามาเป็นอันดับที่7ครับ และอันดับต่างๆนี้มีผลใน stage ต่อไปครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไร และ stage ที่2เริ่มสตาร์ทจ้า เอมิครับได้สตาร์ทก่อนใครเพื่อนครับ เราใช้สนามด้านในครับ
สบายจังเลยแบบ
สนามด้านในนี่เป็นสนามสำหรับเสือภูเขานะครับ เป็นทางวิบาก
เจอแล้ว
โอ้โหมีข้าวของวางอยู่มันคืออะไร มีการ์ดอยู่ครับ
ไปไหนดี
เหมือนจับการ์ดเลือกของครับ
เอมี่ได้รองเท้ามัสคอตค่ะ
<sighs> ก็ชิลอ่ะพี่จริงๆแล้วแบบ มาอย่างมันเนี่ย ไม่สู้ตามอ่ะ
นี่ครับ แม่ วิ่งธรรมดาเหนื่อยไม่พอครับ ต้องวิ่งและ action ด้วย
อุ้ย
ไม่พอง
ไม่พอ
ผมมา เฮ้ยได้จักรยาน
ไหน Magic Spring ได้ส้นสูงค่ะ จ้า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 
นั่น วิ่งธรรมดาเหนื่อยไม่พอหรือไงเอนจอย
จ้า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 
ก็คนสุดท้ายจะอาจจะได้ของง่ายๆก็ได้เนอะ ก็เดี๋ยวดูกันค่ะ เฮ้ยมีคนได้พาสปอร์ตแล้ว อันนี้หนูสบายใจแล้ว
ได้ ได้ ตะเกียบตะเกียบตะเกียบที่มะนาว
ได้กระโปรงศอก
เป็นกระโปรงทรงแคบนั่นเองครับและแต่ละคนก็ได้ข้าวของที่แตกต่างกันออกไปครับจะมีผลยังไงกับเกมนี้นั่นเนี่ยโอ้ยน่าสนุกแล้วล่ะสิแต่เวลาหมดลงแล้วต้องติดตามในสัปดาห์หน้าครับโอ้ยนี่มันทางวิบากสำหรับเสือภูเขานะเนี่ยนี่มันเดินกันเอ้าสวมชุดมาสคอตครับดูครับ เหมาะกับหน้าเหมือนกันนะ <laughs> น่ารักไปอีกแบบนะจ๊ะ
ชา ชา
อ๋อได้ของอะไรนะครับก็จะต้องเป็นอุปสรรคเพื่อเข้าสู่
มาแล้วหนูมาแล้ว
จุดหมาย
ไป เปิดอย่าแซง อย่าแซงเนาะ
แม่น่าสนุกเลยทีเดียวสัปดาห์หน้าต้องมาดูการแข่งขันกันต่อใน Through the Cupcake สัปดาห์หน้าครับ
อยากจะร้องเพลงให้เธอฟัง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมีความหมายวันพรุ่งนี้ไม่อาจจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยากจะขอให้เธอแค่เดินออกไปเปิดประตู เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จึงได้รู้ว่าไกลแค่ไหน ยังมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน